ปรุงเลยติ
ยัง
คนละสูตรนะคะ บางคนปรุงก่อนใช่ไหม
ปรุงก่อน
แต่อันเฮาจั่วๆก่อนนะคะ ค่อยปรุงนะ
จั่วๆแล้วก็เอา
ค่อยเอาใส่เครื่อง
ปลาร้า
ค่อยปลาร้า แต่ผงนัวเราใส่ไปแล้วนะคะ
ผงนัวใส่ไปแล้ว
ตำให้เส้นอ่อนนะคะ เฮาบ่มักเส้นแข็งนะคะ
ค่ะ โอเค
เต็มครกพอดีพี่น้อง
หน่วยหนึ่งเลยค่ะ
หน่วยหนึ่งเลยติ
หน่วยหนึ่งเลย กินแล้วจังสิฝานไปอีก หาคนอยากเนาะ ได้มาตำ
มันต้องเผ็ดๆ มันค่อยจับ หนักสากพี่น้องเลย สากไง
สากไง
สากไงหนัก
เอาปลาร้าก่อน ใส่ปลาร้า
เพราะว่ายาอาพิษยานี่อยู่ดีค่ะ ยาอาพิษสบายอยู่ ยาเลย
ผู้เฒ่าพูดเนาะ ปลาร้านะคะ
อากาศร้อนแฮง
จ้ะ
แซ่บแซ่บค่ะ เจ้าคือบ่ทัพพี ข้างหลังหั่นเด้
บ่เลย บ่มี แต่ห้าอันหมดละ อันมันเล็ก
โอ้ย หอม
หอมไหม
หอมหืนซื่นใจ <laughs> หอมหืนซื่นใจ
อ่ะ ซิมค่ะ
ซิมเลยค่ะ ซิมเลยค่ะ แม่ค้าซิมเลย แซ่บ
อร่อย แซ่บบ่ พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว น้ำใจใหญ่อะนะคะ
อร่อยมากเลย จานก่อนนะ
ขอต่อก่อน
อื้อหือ
ตำสะใจ
อร่อยมากเลยนะคะ อื้อหือ อร่อย
แซ่บ
ใช่ไหมล่ะ ใช่ กินนั่นกินนี่ไว้
แซ่บบ่
เอาบ้านเขานี่มันบ่ได้ยาก
แซ่บแซ่บค่ะ กินผัก มักกินผักเนาะค่ะ
มาลงก็เอาน้ำแข็งลงมาลงแล้วเนาะ
บึ๊บ
มื้ออื่นเอามาอีกแม่เรื่องนั้นเขาแล่นมาเขาก็มาลงให้โลดเลยบ้านเขาอะ
แซ่บแซ่บนะคะ